ในพระองค์ทุกสิ่งดูสวยงาม ทุกวันเดินในทางพระองค์ ไม่ว่าทางจะเป็นเช่นใด พระองค์ทรงอยู่ใกล้ เดินเคียงข้างฉันตลอดทาง ในพระองค์ชีวิตขอพึ่งพา วางทุกสิ่งในพระหัตถ์พระองค์ ไม่กังวลว่าจะเรื่องร้ายใด พระองค์ทรงช่วยพ้นภัย ขอไว้วางใจในพระองค์
เจริญครับพี่น้อง พ่อก็ชื่อพ่อจอม รับใช้อยู่เมล็ดพันธุ์ปากคอก วันนี้เป็นวันสงกรานต์หรือพวกเราก็เรียกว่าปีใหม่ของคนไทยเรานะครับ พ่อก็อยากขอบคุณพระเจ้าที่ได้เดินตามพระเจ้า พระเจ้าก็อวยพรครอบครัวของพ่อขอบคุณพี่น้องที่ ช่วยกันอธิษฐานเพื่อจิตวิญญาณเพื่อร่างกายเพื่อสุขภาพของพ่อมาตลอดและพ่อก็ขอบคุณพี่น้องลูกหลานทุกท่านเนื่องใน วันสงกรานต์ปีใหม่ของคนไทยเราในปีนี้พ่อก็อยาก ขออวยพรให้พี่น้องและ ผู้นำของเราทุกคนขอพระเจ้าจงอวยพรพี่น้อง เมล็ดพันธุ์ทุกเมล็ดพันธุ์ของเรา ในภูเก็ตหรือในประเทศไทยของเราขอพระเจ้าอวยพรเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้กับพี่น้องของเราทุกๆคนเมื่อเรา เดินติดตามกับพระเจ้าเอาพระเจ้าเป็นหนึ่งเป็นเอกให้กับเราพระเจ้าจะช่วยเราได้ตลอดไป
ขอให้ พี่น้องทุกคนขอให้มีแต่ความสุขความเจริญให้พระเจ้าอวยพร วันสงกรานต์นี้ ก็ดีใจทุกคนพี่น้อง ลูกหลานก็ ดีทุกคนยายก็มีกำลังใจมาได้นมัสการพระเจ้าก็ดีใจชื่นชมยินดีเจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอพรจากพระเจ้าก็ดีมีความสุข
การเดินตามพระเจ้า มีชีวิตที่ดี มีความสุข และสันติสุขพระคุณของพระเจ้าทำให้เราได้เปลี่ยนชีวิตเราจริงๆเรารู้จักพระเจ้ามา เราต้องเรียนรู้ชีวิตที่พระเจ้าให้เรา ความรักของพระเจ้าทำให้เราได้เปลี่ยนชีวิตมากขึ้น ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้ความรักแต่ ป้าไหมนะป้าไหมก็ รับใช้พระเจ้าที่โบสถ์ท่าจักรชัย ที่เอาความรู้สึกว่าป้าไหม ไม่ใช่คนเก่งแล้วก็ไม่ใช่คนดีไม่ใช่คนอะไรนักหนาแต่ป้าไหมก็ทำได้เนาะทำเพราะว่าความรักของพระเจ้าถ้าพระเจ้าให้ป้าไหมเปลี่ยนแปลงชีวิต มากขึ้น20 กว่าปีที่ป้าไหมเดินตามพระเจ้า ป้าไหมก็ อธิษฐาน เฝ้าเดี่ยวทุกวัน เพราะความรักพระเจ้าทำให้เรา กระตือรือร้นในสิ่งที่พระเจ้าให้เรา พระเจ้าดูแลเราอย่างดี ป้าไหมก็อธิษฐานได้ทุกอย่าง ถวายตัวรับใช้ เราถึงอายุมากแต่พระเจ้าก็ใช้เราได้ แต่ เราต้องเรียนรู้ให้มากขึ้น ให้เราเลิกกับพระเจ้ามากขึ้น และเราก็สัมผัสพระเจ้าจริงๆ
ครับสวัสดีครับพี่น้องขอบคุณพระเจ้าครับ ที่พระเจ้าทรงเลี้ยงดูในชีวิตของผมตั้งแต่ผมติดตามพระเจ้ามา ผมเชื่อพระเจ้าไว้วางใจในพระเจ้าทุกอย่าง ชีวิตผมก็ มีสันติสุข มีความร่มเย็น พระเจ้าทรงเลี้ยงดูหน้าที่การงานการเงินต่างๆก็ไม่เคยขัดสนในด้านสุขภาพร่างกาย ก็แข็งแรงพระเจ้า ไม่เคยลืมคำสัญญาว่า ขอแล้วจะให้หาแล้วจะพบเคาะแล้วจะเปิด ก่อนอื่นพี่น้องครับ เราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อน และพระเจ้าจะเพิ่มเติมอะไรต่างๆให้สมบูรณ์ไม่เคยขัดสนพระเจ้าเลี้ยงดูเราตลอดมาพี่น้องครับแล้วก็มีความยินดีที่ว่ามีลูกหลาน ที่ได้รู้จักพระเจ้า ครับแล้วก็ขอให้คอยอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน เผื่อพี่น้องทุกคน ยามเจ็บป่วยยามไม่สบาย ให้พี่น้องวางมืออธิษฐาน คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นย่อมบังเกิดผล แล้วก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกคน ติดตามพระเจ้าแบกกางเขนเดินตามพระเจ้าทุกวัน จนกระทั่งเราถึงได้รับชัยชนะและได้รับมงกุฎจากพระเจ้าก็เนื่องใน วันปีใหม่ไทยหรือวันสงกรานต์เนี่ย ก็ขออวยพรให้กับลูกหลาน ทุกๆคนให้มีสุขภาพแข็งแรงมีสติปัญญาได้เดินติดตามพระเจ้าเดินในทางของพระเจ้าตลอดไป ให้ลูกหลานมีร่างกายแข็งแรง มีสุขภาพที่ดี มีอนาคตที่ดีได้รับพระพรจากพระเจ้าทุกวัน
ขอบคุณพระเจ้า ที่ พี่น้อง อธิษฐานเผื่อทุกคนทำมีสุขภาพแข็งแรง ก็ได้มา นมัสการพระเจ้าทุกวันอาทิตย์ ในช่วงนี้ก็จะเข้าเทศกาลสงกรานต์ ก็ขออวยพรให้พี่น้องลูกหลานทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง มีสติปัญญาจากพระเจ้า ทุกคนดำเนินชีวิตด้วยความ ถูกต้องและมีความสุขกับช่วงเทศกาลสงกรานต์ ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพี่น้องทุกคน
สวัสดีพี่น้องชาวเมล็ดพันธุ์ทุกท่าน วันนี้ จะมาหนุนจิตใจพี่น้องของเรา ที่เดิน กับพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับพี่น้องเราทุกคน ขอพระเจ้าเสริมกำลังและแรงให้พี่น้องเราทุกคน ขอพระเจ้าโปรดอวยพรจากหนุนจิตใจผู้สูงอายุที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูกหลาน ที่มาโบสถ์มาแก่อย่างสม่ำเสมอ ปีนี้เป็นปีใหม่วันสงกรานต์ ของไทย จะขออวยพรให้ลูกหลานทุกคน ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและเขาจะเติบโตเข้มแข็งเดินกับพระเจ้า ทุกๆวันพี่น้องเราในคริสตจักรของเราเป็นน้ำหนึ่งเดียวกัน ที่เราจะรักซึ่งกันและกัน ขอ พระวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อนไหวอยู่ท่ามกลางเราทุกๆคน
ขอขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่เราเดินกับพระเจ้ามา ตั้งแต่ใช้ชีวิตกับพระเจ้านี้มีความสุขชื่นชมยินดีมากเลยค่ะ ขอหนุนใจทุกท่านนะคะ ที่เดินกับพระเจ้านะคะ ไม่ว่าจะประสบปัญหาอะไรนะคะ ก็จะชื่นชมยินดีขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีค่ะ เนื่องในวันสงกรานต์นี้ ขอให้ทุกท่านรับความสุขจากพระเจ้าทุกๆคนค่ะ ขอทุกคนมีความสุขในวันสงกรานต์นี้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ
ฉันซาบซึ้งในรักพระองค์ ขออยู่ใน รักแท้ตลอดไป สันติสุขครอบครองและเติมเต็มล้นใจ อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป อยู่ในรักที่สวยงามเสมอ